มันก็ยังไม่ได้ทำแบบนี้จะมีผู้หญิงที่ไหนมามองเขา
แม่ แล้วแม่รู้ไหมว่าหนูอายุเท่าไหร่แล้ว
มึงเป็นผู้หญิง มึงกลัวไม่มีใครเอามึงเหรอ
แม่ไม่เคยเข้าใจหนูเลย หนูอายุ30แล้วนะแม่ เครื่องสำอางไม่เคยซื้อสักชิ้น หนูอยู่ในสายตาแม่ เป็นแค่เครื่องจักรหาเงินใช่ไหมเครื่องจักรหาเงินใช่ไหม
พี่ นี่มันสมัยไหนแล้ว พี่ยังรักลูกไม่เท่ากันอีกเหรอ รักลูกชายมากกว่าลูกสาว หน้ามือกับหลังมือก็เป็นเนื้อเดียวกันหมด ถ้าพี่รักลูกไม่เท่ากันแบบนี้ ก็เป็นลูกสาวผมก็น้อยใจไปนะ เออตามผมมานี่ เชอ ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
เรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการให้ ในบัตรนี้มีเงินอยู่40,000เอาไปใช้ก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
รับไว้เถอะ ส่วนเรื่องในบ้านคุณอ่ะ ผมไม่สามารถไปยุ่งเกี่ยวได้ แต่คุณเป็นพนักงานของผม ทำงานให้บริษัทผม เปรียบเสมือนเป็นน้องสาวผม ผมจะไม่ให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ตั้งใจทำงานนะ ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเอง
ขอบคุณค่ะ